สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาสองป้าไปเที่ยว Chiang Mai นะครับ ในรายการอยากไปเที่ยวโว้ย
ไหนบอกจะทำรีวิวท่องเที่ยว
และวันนี้เราก็เป็น one day trip นะครับที่ที่เราจะไปก็จะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับแล้วก็พระตำหนักภูพิงราชนิเวศแล้วก็แน่นอนเราจะไปเริ่มที่บ้านแม้วดอยปุยก่อนนะครับหรือที่เรียกว่าบ้านม้งดอยปุยก็นั่นเองซึ่งช่วงที่เรามากันนะครับจะเป็นช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2560 นะครับโหถึงไปมาตั้งนานแล้ว เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับไปไหนไม่ได้ผมก็ไปค้นดูวิดีโอที่ไปถ่ายมาก็มาเจอวิดีโอที่พาพวกเจ๊ๆป้าๆเขาไปเที่ยวที่ Chiang Mai นะครับก็เลย น่าจะเอามารีวิวได้ก็เลย เอาเป็นว่าทำเป็นพาไปเที่ยว Chiang Mai ด้วยกันดีกว่าที่ที่เราจะไปที่แรกก็จะเป็นไปดอยปุยก่อนเลยขึ้นไปข้างบนก่อนก็จะเป็นที่อยู่ของชาวเขาเผ่าม้งนะครับหรือว่าเรียกว่าแมวนั่นเองซึ่งอยู่เลยขึ้นไปจากพระตำหนักภูพิงนะครับประมาณ4 กิโลเมตรซึ่งตอนขึ้นไปเราก็เหมารถแดงไปนะครับเป็น one day trip เลยลุงคนขับรถก็จะพาไปเที่ยวทั้งวันนะครับเจ๊ๆก็ไม่เคยมา Chiang Mai กันเลยนะครับก็ดูท่าทางจะตื่นเต้นกันใหญ่ดูท่านั่งของแต่ละคน นี่มาเที่ยวนะไม่ใช่มาเก๊กถ่ายรูป พอเห็นถ่ายรูปหน่อยเก๊กกันทีเดียวแต่ว่าสองข้างทางนี่ผมว่ามัน น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับช่วงนั้นก็ยังเช้าอยู่นะครับเพราะเราตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกมาจากที่พักแล้วก็ขึ้นรถแดงไปเลยตอนนี้ยังมีแดดอยู่เดี๋ยวขึ้นไปอีกสักพักนี้จะเห็นว่าโอ้โหมีเมฆหมอก ไม่ใช่สิมีหมอก ซึ่งทางก็ชันพอสมควรนะครับเนี่ยตอนนี้คือแบบเริ่มมีหมอกแล้วนะครับผมก็ลงมานั่งที่พื้นรถแดงนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปไปโอ้โห หมอกนะครับไม่ใช่ควันนี่น้ำหมอก บรรยากาศนี่ก็คือหนาวๆเย็นๆสไตล์ Chiang Mai ครับยิ่งขึ้นดอยสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งหนาวๆขึ้นเท่านั้น
ดูดิ
นี่คืออะไรอ่ะ ว้าว ได้สิ นิวซีแลนด์เป็นอย่างนี้เปล่า
อย่างนี้แหละ
โอ้
ลานจอดฮอพระที่นั่ง
โอ้โห ฐานทัพอากาศ นี่เราตะลุยในเมฆหมอก โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย นี่คือวิว <laughs> สุดยอดดูดิ
ดูนะครับโอ้โหหมอก
มาไม่ได้หมอกขนาดนี้ไม่ได้ขึ้นมาสูงขนาดนี้ขึ้นมาอยู่แค่ชั้นนู้นอ่ะชั้นกลาง
หนามาก
รถมอเตอร์ไซค์เขาไม่กล้าเอาขึ้นมาสูงขนาดนี้หรอก
ใช่รถมอไซค์ขึ้นมาไม่
แสดงว่าคนขึ้นมาแค่ดอยพระเทพตรงเพราะว่าขึ้นนี้รถเริ่มไม่มีเลย
ส่วนใหญ่รถเขาก็มาเที่ยวถึงกันแค่นั้นน่ะ ว่าอันนี้ต้องเหมามาส่วนตัวอย่างนี้ นี่พระตำหนักคือจุดหมายที่สองแล้วนะ <laughs> จุดหมายแรกเราคือดอยปุยเห็นนะ โอ้ดูจักรยานดู
ขึ้นไม่ไหวชักเริ่มขึ้นไม่ไหว
โอ้เหมือนจะฝนตกนะ
ซึ่งบ้านแม้วดอยปุยที่เรากำลังจะไปกันอยู่นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่ตั้งของดอยปุยนะครับอยู่ในเขตของแนวเทือกเขาถนนธงชัยสูงจากระดับน้ำทะเล 1,658 เมตรนะครับโอ้โหก็ถือว่าเรียกได้ว่าสูงลิ่วเชียวสภาพภูมิประเทศของดอยปุยนะครับก็ดูเอาโหต้นไม้ใหญ่เพียบ มีป่าสนและดอกไม้เมืองหนาวที่เขาปลูกไว้นะครับถ้ามาในช่วงปลายเดือนธันวาจนถึงต้นเดือนมกราเนี่ยจะเจอดอกพญาเสือโคร่งครับออกดอกสีชมพูเบ่งบานเลยทีเดียว บนดอยปุยนะครับก็จะมีอากาศหนาวเย็นชื้นเกือบทั้งปี ดูจากสภาพเลยครับโอ้โห เหมือนกับขี่รถอยู่ในหมอกเลยนะครับ
ดูโทรศัพท์ไม่ได้เลย
ทางขึ้นไปดอยปุยนะครับถึงจะเป็นถนนลาดยางก็จริงแต่ว่าก็ลาดชันพอสมควรนะครับทางแคบพอให้รถสวนกันได้ บางช่วงก็ลาดชันมากนะครับ
การเวลา
คนขับนี่ก็ต้องฝีมือพอสมควรนะครับ
รถตกเขาอ่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่มาพื้นที่ แค่กูเลยฤดูไหนอ่ะลงเหวไปเลย
มันน่ากลัว
แต่ ไอ้ที่ตรงนั้นมีแต่ไอ้
คนจีน
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวบ้างคนจีนบ้างเขาเช่ารถไป
คน พื้นที่ ก็คนพื้นที่เขาทำงาน
ดูดิโอ้
อ
โหสว่างแล้วตอนนี้เราโผล่พ้นหมอกมาแล้ว
ยู่นู่นก็ยัง
ดูเขาลงไปเก็บอะไรได้เนี่ย
อยู่นู่นก็ยังขับรถเฉพาะไอ้แถวแถวในเมืองเลยไอ้ถ้าขับออกไปนอกๆกูก็ไม่กล้า
โอ้ดูดิ น่ากลัวมาก
อ้าวมีหมู่บ้านเหรอ
มีหมู่บ้านด้วย
หมู่บ้านแมวไง
นี่คือดอยปุยแล้วใช่ไหม
แมวแบบใช้ iPhone X
แมวใช้โทรศัพท์
แมวน่าจะรวยกว่าเรา <laughs> เพราะว่าแมวรายได้ดี
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
โคตรเหนื่อย
พอขึ้นมาถึงนะครับบริเวณหมู่บ้านก็จะเห็นทิวทัศน์สวยงามทีเดียวครับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้ทั้งรถส่วนตัวและรถแดงครับโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง ซึ่งภายในหมู่บ้านก็จะมีร้านขายข้าวของที่ระลึกมากมายทีเดียวครับซึ่งสองเจ๊ก็หยุดทุกร้านครับไม่รู้ซื้ออะไรกันนักหนา ไอ้ผมก็ถ่ายอย่างเดียวครับถ่ายลูกเดียว
ต่างหูก็มีเจ้า มาลองดูค่ะ
เงินแต้ๆเลยกะ
เงินแต่เจ้าใจเงินก้อนตีไอ้ของชาวเขา มันจะทนไอ้แล้วมันถูกกว่าในตัวเมืองเยอะค่ะ หนูไม่ได้เสียค่าร้านอย่าง ถ้าในตัวเมือง1,000 กว่าบาทแล้วเจ้าเส้นนี้นะ
จิวเวลรี่นี่ออกมา
ดูก่อนได้นะเจ้าได้6 ใบ112 ใบร้อย
หน่อยอะค่ะ
มันจะมีหลายแบบตรงนี้เลยค่ะธัญพืชเลยค่ะ ซื้อไว้เป็นของฝากได้ค่ะ เป็นของฝาก
โหลละ100ดังไม่มีกันลอกค่ะ เพราะเป็นตุ้มหูม้งของเราที่นี่เลยค่ะ
กว่าจะผ่านด่านช้อปปิ้งของเหล่าป้าๆไปได้นี่โอ้โหก็นานเหมือนกันนะครับ ถ้าขึ้นมาถึงยอดด้านบนสุด เรียกได้ว่ามาสัมผัสชีวิตชาวเขานะครับ มีบริการให้เช่าชุดชาวม้งใส่ถ่ายรูป ให้เดินในสวนดอกไม้ มีมุมถ่ายรูปต่างๆนานาเพียบเลยครับเห็นไหมคนเพียบมากมาย ซึ่งจะเห็นว่าคนเยอะแยะมากมาย ในบริเวณหมู่บ้านชาวม้งดอยปุย หรือว่าชาวแม้วดอยปุยนี่นะครับ ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง ซึ่ง ก็มีชาวบ้านมาขายของที่ระลึกมากมายนะครับ มีเครื่องประดับเสื้อผ้า มีชุดชาวเขา มีของชำร่วย สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ แต่ในช่วงนี้ก็จะปิดกันอยู่นะครับ เนื่องจากพิษของโคโรนาไวรัสนั่นเอง แต่ถ้าเป็นในช่วงปกตินะก็จะเปิดทุกวันนะครับ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะครับ เปิดตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ
2 3
มองกล้องตามเลยนะคะ
มา
สองเจ๊นี่ก็ทำตัวเหมือนชาวเขาชาวดอยจริงๆเลยนะครับ ผมนึกว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เหนื่อยเหนื่อยสุดๆ
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นมาบนสุดแล้วก็จะมานั่งพักดื่มกาแฟ จิบกาแฟกันเล็กน้อย แล้วผมก็เลยถือโอกาสตั้งกล้องถ่ายบรรยากาศแบบ จากไกลๆลงไปนะครับ เห็นภูเขาเห็นเมฆหมอก จริงๆนั้นเป็นควันนะครับ ที่เขาสุมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงแรกๆที่ขึ้นมานั้นหมอกนะครับ แต่ไอ้ขาวๆนี่คือควัน สีเทาๆที่อยู่ฉากหลังนั่นคือหมอกนะครับ จะมีเป็นควันเฉพาะไอ้ขาวๆตรงนี้เอง บรรยากาศเรียกว่าเงียบสงบแล้วก็ น่านั่งชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูบรรยากาศ เงียบๆสงบไปพลางๆนะครับ
โอเคเลยไหม
เอาละครับคลิปนี้ก็พาขึ้นกันมาแค่ที่บ้านแม้วดอยปุยก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงขาลงก็จะเป็นลงไปที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่งรอชมในคลิปต่อไปนะครับผม ในรายการอยากไปเที่ยวโว้ย